เดี๋ยวตัวมี มีเก้าอี้นั่งพร้อมเด้ เนี่ยมีแต่เก้าอี้นั่งข้างหน้าจั่งซี้พร้อมโบราณเป็นโต๊ะโบราณอยู่คนก็โบราณ กาแฟก็โบราณ
คนโบราณแต่กินบ่แค่โบราณพี่น้อง เปลือกแซ่บอยู่
แซ่บบ่
มีเผาในหั่นพร้อมเลย มีเผามันมันในหั่นพร้อม
เข้ามากินข้าวปาก พัทยาทะเลสด นี่ส่วนแดงๆของเซเว่น มีหม่องจอดในตัวแบบนี้เลย อืม
จอดบังเก้าห้อง
แล้วเธอเคยมาด้วยเหรอทำไมไม่บอก
เออมาหาผม
อ๋อตลาดปูอยู่ดี
เออมาหามันเขาจอดอยู่ฝั่ง
มันอาจจะเปลี่ยนก็ได้นะพ่อ จำได้ขนาดนั้นเลยเหรอ
จำได้สิมาหามัน แต่มันยังไม่มีลูก ลูกมันโตหนุ่มอยู่ เข้าไปในซอยนี่แหละ
หาหม่องจอดยากคัก
เลี้ยวขวาไปยังสว่างฟ้าห้า แล้วเลี้ยวขวาเข้าสู่สว่างฟ้าห้า
มีไหม จะมีไหมวะ
ไม่รู้ พรุ่งนี้มันจอดได้ไหมเนี่ย
ไม่รู้มันจะติดสองฝั่งเกินไปไหม
สามร้อยจะที่มากเลยไหม
เอ๊ะ มันสายไม่รู้คือคือ ฮะแล้วคืออ้อมหน้าเฮือนเรา หน้าหลัง
แต่งงานเท่าไหร่
ฮะ
แว่นตาแฟชั่นห้าสิบบาท
ตลาดมันสายแล้วเนาะ
มาตอนสายพี่น้อง
คนคือครึกครื้นแท้ <laughs> คนคือครึกครื้นแท้
เขาใส่เป็นแบบนี้วะ
เจ็ดคู่ร้อย
เขาใส่เป็นแบบนี้วะ เอาไปขายเลย
ตัวใส่มันก็สิเป็นคืออัน แหนมอ่ะ มีแต่ตลาด แต่ตลาดเสื้อผ้า เป็นตลาดเสื้อผ้า มีแต่เสื้อผ้าพร้อม คล้ายๆตลาดนัดบ้านเรา มีแต่เสื้อผ้า
ส่งส่งภาษี นี่ร้านผู้ <laughs> ขายร้านผู้เมืองเนี่ย
เขาจะเปลี่ยนเจ้าแล้วก็ได้ คือกันกับตลาดนัดบ้านนอกเราเนาะ คือกันกับตลาดนัดบ้านนอกเรา
อืม
ตลาดนัดบ้านนอกเราก็เป็นจั่งซี้ คุณพ่อ หมากอิหยังอะหมากอะ คือหมากตำแยน่ะบ่
ตัวเขียว
แม่น ถั่วขนขนน่ะ <laughs> อารมณ์ดีแท้ <laughs> ตลาดคนบ่ค่อยมีนะเนี่ย <laughs> อ๋อ
เขาแดงเป็นแบบคนคุกบ่เฮ้ย บ่
บ้าบ่ ข้าวกล้องอย่างแพง
เขาแดงนี่นะ
เออ มันบ่แม่น บ่แม่นข้าวแดงเดะ เป็นข้าวกล้อง อิหยังขิงเหรอ เอาของมาซอยข้างหลัง <laughs> สร้าง ยังมีผักมียังมีผักติ๋วเห็นบ่ นี่ คนที่อยู่ข้างหลังนี่ลำบากเลย ตัวไอ้หมองนี่มันกะทิกะทิสดเอาไปเฮ็ดไอ้ของหวานเป็นตาแซ่บอะเขาคั้นสดๆเลยอะ เนาะ อ้อ
อะไรจ๊ะ สิบบาทจ้า
กินนำบ่พ่อ
บ้านได้กลับไหมครับ
เหรียญจ้ะ ฮะ
จะกลับบ้านได้เหรอ
อ่าเหรียญจ้ะ
เอาสิ
ถือ พอไหม
สองอันเท่าไหร่
ยี่สิบค่ะ
ขนมไทย
เผื่อไหมเผื่อไหมสักอันไหม บ้านเท่าไหร่
สามสิบค่ะ
ไม่ใส่หรอกจะกินเลย
อ๋อค่ะค่ะค่ะ ขอบคุณค่ะ
มันมีแบ่งซาว ขนมไทยขนมไทยโบราณ ไม่เสียงงั้นนะพ่อ พ่อ อยู่นี่นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเราค่อยมาขึ้น
โทรไปแล้วโทรไปแล้ว
ไม่เคยเห็น ข้าวต้มมัดแล้วผู้ใหญ่เนาะ
ต้องบัตรยังไงเลยเนี่ย
ข้าวต้มมัด ข้าวหลามเมืองนนท์ ดอกไม้เป็นแท่งเป็นแท่งเลย พอมันจะกินบ่
กินแล้ว
นี่น้ำมะพร้าว นั่งกินอยู่ข้างหน้านั่งกินอยู่ข้างหน้าด้วย
อืม
อ๋อนั่งกินนั่งกิน กาแฟบ่พอกาแฟโบราณ
ฮะ
ชาเขียวบ่ ชาเขียวบ่
โอ้โหแล้ว เอาดีละ
มีชาเขียว หนึ่ง เอาเงินทอนเมื่อกี้นี่ไปไหนหรอ เนี่ยตัวมี มีเก้าอี้นั่งพร้อมเด้ เนี่ยมีแต่เก้าอี้นั่งข้างหน้าเสียพ่อ <laughs> เฮ็ดคือโบราณของแท้ โอ้เจอเผือกเธอ
อืม
เผือกเธอเบิ่มเลยนะ เบื่อแล้วใช่ไหม
อืม
นางเอกกินกาแฟโบราณเป็นโต๊ะโบราณอยู่คนกับโบราณ กาแฟกับโบราณ
คนโบราณแต่กินบ่แค่โบราณพี่น้อง เผือกแซ่บอยู่
แซ่บอ่ะ
มีเผาในหันพร้อมเลย มีเผามันมันในหันพร้อม
แล้ว เข้ามากินข้าวปาก ตลาดเอียงก่อนนะ ซื้อก็ตลาด
เขาเอิ้นตลาดยังไง เขาเอิ้นตลาดยังมา
ตลาดใหม่นะ
ตลาดใหม่นาเกลือพี่น้อง
ตลาดใหม่นะเกลือ
เปิดทอด
จ่ายพ่อ
เปิดเบิดมือได้ป่ะจังหวัดครับ
ตลาดใหม่นาเกลือ
มาแล้วชาโบราณ
ชาเขียวพี่น้อง
เงินทอนจ้า
โอ้รสชาติ
นี่สายแล้วคนก็เลยหน่อย
ขายหอจังม่วงนี่ เบิดมือได้ป่ะ
ซาเล่าเนี่ยเบิดมือ
บ่ไอ้พวกข้างในไหม
ร้านพักเขาปิด มีหกรอบ หกรอบสองรอบ
รอบเช้ารอบเย็น
อืม
เช้าเย็น
นั่งๆไปคิดว่าของเจ้าของ <laughs> มีสัตว์ของเขาอีก
ถ้าหยิบ หยิบก็คิดตังค์ถ้าไม่หยิบก็ไม่คิด นี่เขาเรียกโบราณ
ไป ย่างกันต่อพี่น้อง พาเราตลอดต่อ ย่างจนเมื่อยอ่ะ รอบบนมือมันเนี่ย ฝากตามฝากช่องยูทูบไปบ่เนี่ย
หืม
ฝากช่องยูทูบไปเนี่ย